จุดกำเนิดจากความจำเป็นเรื่องราวของชรบอย่างรากลึกในประวัติศาสตร์ไทย ย้อนกลับไปในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบ ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณประกาศใช้กฎหมายลักษณะโจรห้าเส้นซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่กำหนดให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการช่วยระงับเหตุการณ์ปล้นสะดมนี่คือแนวคิดแรกเริ่มของพลเมืองอาสาในการดูแลความปลอดภัยในท้องที่ที่สืบทอดมาถึงปัจจุบัน ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังเป็นกำลังสำคัญในปฏิบัติการ Seal Stop Save สะสางปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนเร่งรัดการดำเนินการสกัดกั้นยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลอย่างเฉียบขาดและเป็นรูปธรรมโดยโครงสร้างการบังคับบัญชาของชรบนั้นถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระบบตั้งแต่ระดับพื้นที่ไปจนถึงส่วนกลางเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุด ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาชรบได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาเป็นผู้ที่รับรู้ถึงปัญหาในชุมชนได้เร็วที่สุดสามารถเข้าระงับเหตุหรือแจ้งเตือนภัยได้อย่างทันท่วงทีบทบาทของพวกเขาจึงมิอาจประเมินค่าได้ในการเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงและรากฐานของความสงบสุขที่ค้ำจุนชุมชนของเรา ด้วยความสำคัญนี้เองทางกระทรวงมหาดไทยจึงได้กำหนดให้วันที่ สิบหก กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันชรบเพื่อเป็นการรำลึกถึงรากฐานอันยาวนานและเชิดชูเกียรติของพี่น้องอาสาสมัครทุกท่านผู้เป็นดวงใจอาสาที่คอยพิทักษ์และมอบความปลอดภัยให้กับพวกเราทุกคนตลอดเวลา ด้วยสำนึกในหน้าที่ของการเป็นลูกหลานบ้านนี้เราพร้อมทุ่มเทกายใจเพื่อรักษาความปลอดภัยให้ทุกคนในหมู่บ้านเพราะเราคือชรบราษฎรอาสา
เกิดมาตอบแทนพระคุณแผ่นดิน